จริงหรือนะครับที่เรามีไก่สายดังๆนะฮะ แล้วเราเอามาผสม เรามาผสม เพื่อจำหน่ายนะครับ แล้วเราจะขายได้จริงไหมครับ จริงไหม เคยมีคนทำได้เคยมีคนขายได้เคยมีคน ทำสำเร็จ แต่ก็ไม่ทุกคนนะฮะ มันไม่ทุกคนนะมันไม่ทุกคนแต่ถ้าเราจะทำในในด้านเดียวมุมเดียวเนี่ยมันก็ไม่จะขายได้ดีเลยเสมอไป ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกว่ากินยาบำรุงอย่างเดียวเนี่ยไก่จะแข็งแรงไหม ต้องออกกำลังกาย เสริมด้วยครับ มันไม่แข็งแรงมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันแค่ว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์กินยาบำรุงได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ออกกำลังกายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมด้วยนะครับ มันถึงจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับเราซื้อไก่สายดังๆมานะครับมาเพาะมาพัฒนาขายขายได้ดีเลยไหมก็อาจจะขายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมยังขายไม่ได้ก็เพราะว่าไอ้ตัวที่เราซื้อมาเนี่ยเราซื้อในลักษณะไหนล่ะเราซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม หรือว่าไก่พ่อไก่ตัวหนึ่งที่ชนะมาแพงๆชนะเงินล้านมาเราซื้อมาตัวหนึ่งล้านหนึ่ง เรามาทำขายอ่ะอันนี้ก็อาจจะขายได้นะครับผมก็อาจจะขายได้ดีนะครับเพราะว่าเราซื้อในจำนวนเงินที่เยอะเพราะมีเงินเยอะซื้อนะครับแต่ถ้าเรามีเงินไม่เยอะล่ะเราซื้อตัวละพ่อไก่ราคาหมื่นหนึ่งแม่ไก่ราคาตัวละห้าพันสองแม่เอามาเพาะขายได้ไหมแต่สายดีมากเลยนะเนี่ยเนี่ยพ่อไก่ตัวนี้ซื้อมาจากผม ซื้อมาจากเสี่ยเลยนะพ่อลูกเป็ดทองอ่าแม่ตัวนี้ลูกสาวสุดใจอ่าแม่ละห้าพัน ทำขายได้ไหม ก็มีโอกาสขายได้ครับ ก็คือเขาเรียกว่าคุณซื้อใน ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ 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 แล้วมีโอกาสขายได้ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เรา ว่าเรามีการตลาดแบบไหนหมายความว่า เราซื้อไปแล้วก็เรียกคนเรียก เรียก เอฟ ซี ในระดับไหนไปซื้อ นะครับผม เอฟ ซี ก็จะเป็นคนที่แบบเขาอาจจะยังไม่มีเงินหมื่นหนึ่งมาซื้อพ่อไก่แบบนี้ นะฮะ เขาก็ไปซื้อที่ เราก็ได้นะฮะ นะครับผมไปซื้อที่คุณก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับนะฮะเราทำขายนะฮะ ในมุมของอ่าเรามีเงินซื้อสมมติว่าเงินหมื่นหนึ่งอาจจะเยอะสำหรับบางคนนะแต่บางคนก็อาจจะไม่เยอะนะนะฮะ ก็ นะหมื่นหนึ่งก็ สามารถ คนที่เขามีเงินน้อยกว่าเราเขาอาจจะซื้อไก่ตัวผู้ได้ เขาอาจจะซื้อไก่ตัวผู้ได้ตัวละ สองพัน ตัวเมียได้ตัวละตัวละพันสองแม่อะไรเงี้ยสำหรับคนที่เขามีงบน้อยเขาก็จะไปซื้อของเราได้นะฮะ นะเขาอาจจะแบบซื้อคู่ซื้อจากพี่คู่ละอาจจะจากผมอาจจะตัวละแพงหน่อยตัวผู้หมื่นหนึ่งตัวเมียตัวละห้าพันจากพี่ก็อาจจะอ่าตัวตัวผู้ตัวละ สองพัน ตัวเมียตัวละพันอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อกับพี่ก็ได้นะครับเพราะสายดีเหมือนกันก็จะเป็นชั้นหลานไปนะครับผม เขาก็จะซื้อได้แต่ถ้าคนมีเงินแพงมีเงินเยอะๆที่เขาสามารถซื้อได้เหมือน พี่เนี่ยเขาก็ไม่ซื้อผมเลยเขาก็ไม่ต้องไปซื้อพี่นะครับผมแต่บางทีเขาอาจจะ เอฟ ซี พี่เขาอาจจะชอบพี่เป็นเพื่อนกันสนิทกันหรือเขาอาจจะตามพี่อยู่เขาก็อาจจะซื้อพี่ก็ได้ หรือเขาอาจจะซื้อผมง่ายดีเพราะว่าก็มีเงินอยู่นะสักหมื่นหนึ่งมีมีถึงสี่ห้าหมื่นนั่นแหละอาจจะได้ตัวดีกว่า ก็ก็เป็นได้นะครับผมแต่ นะครับผมทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ นะฮะคนที่เขาซื้อนะครับบางทีเขาก็ซื้อด้วยความศรัทธาซื้อด้วยความชอบซื้อด้วยอ่า เอฟ ซี นะซื้อด้วยอ่าอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะครับผมเขาเรียกว่า ซื้อด้วยความเสน่หาอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ถ้าซื้อโดยธรรมชาติของแบบ ถ้าไม่ใช่เพื่อนถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี ถ้าไม่ใช่เขาเขาในใหม่ๆใหม่ๆเลยเนี่ยเขาจะซื้อคุณยังไง นะครับผม เด็ดไปกว่าคำว่า ซื้อไก่แพงมาทำขาย แต่สำหรับขายให้คนที่เขามีเงินน้อยเนี่ย มันง่ายแต่ขายให้สำหรับคนที่มีเงินเยอะๆเนี่ย มันจะยากนะเขาก็จะไปซื้อต้นสายเอาเองสิเขาจะไม่ต้องไปซื้อพี่ทำไมบางทีนะครับ แต่ มันสามารถทำได้ ตรงที่แบบว่าสมมติว่าผมอยากให้ผมไปซื้อไก่ด้วย นะครับผมจะไปซื้อไก่จากพี่เพราะสาเหตุอันใดนะครับผม คืออย่างเงี้ยถ้าผมจะไปซื้อไก่จาก อ่าจาก จากสายทั่วไปเนี่ยนะนะครับผม ถ้าผมจะซื้อผมจะซื้อนะฮะในลักษณะของ ไก่สายนั้นเป็นลูกร้อย ที่ผมยังยังขาดอยู่อะไรเพราะว่าปัจจุบันนี้คนเขาทำลูกสามสายสี่สายเยอะครับผมก๋อยเชิงง่อนในตัวเดียวก๋อยเชิงง่อนในตัวเดียววัดกันที่ว่าใครเก่งกว่าใครใครเก่งกว่าใครก็ก็ตามซื้อกันเยอะแยะมากมายนะครับผมผมแนะนำว่าถ้าอยากได้ลูกค้า วี ไอ พี หรือลูกค้าที่มีเงินเยอะๆที่เขาจะสามารถไปเป็นอุดหนุนเป็นเป็นลูกค้าเราได้เนี่ย ผมแนะนำว่าทำลูกร้อย นะครับอาจจะเราอาจจะไม่ชอบแต่เราอยากทำแต่เราต้องทำหรืออาจจะชอบทำในสิ่งที่เราชอบก็ได้ ก๋อยร้อยทำก๋อยร้อยมาเลยไอ้พวกที่มุดไปในขากัดขาเลือดออกเลยไอ้มุดเข้าไปในปีกกัดปีกดุมปีกอ่ะสี่ข้างนี่พังหมดเลยไอ้พวกที่ถอนขนหลังเก่งๆเนี่ยก๋อยร้อยน่าสนใจนะฮะ น่าสนใจมากเลยนะครับก๋อยร้อยเนี่ยนะครับนี่ครับสิ่งที่นะครับควรที่จะ ทำนะครับคือทำลูกร้อยหรือง่อนร้อยโอ้เนื้อแดงแป๊ดกระโดดโครงสร้างดีเบอร์แข้งบึกบึกบึกเลยหรือว่าเชิงร้อยเชิงพนัดเลยนี่ล็อกซ้ายขวาแน่นๆเข้าปีกมุดโอ้โหคู่ต่อสู้ไม่ได้ตีด้วยเลย ทำอย่างนั้นนะฮะผมสำหรับลูกค้า วี ไอ พี สำหรับ คนที่มีเงินเยอะๆนะครับหรือว่า เขาก็จะอยากได้ในในไก่รูปแบบนั้น ใครทำลูกร้อยนะ อยากได้อยากได้ลูกร้อยมาเรามีก๋อยเชิงง่อนอยู่แล้วในมือเนี่ยเราอยากได้แบบให้มันกัดเพิ่มอีกอ่ะเราจะเอาตัวไหนมาใส่ แล้วก็จะเอาก๋อยเชิงง่อนในสายนั้นมาใส่มันก็จะกัดเพิ่มขึ้นมาอีกไหมล่ะโอ้เอาก๋อยร้อยดีกว่าเอาก๋อยร้อยมาใส่มันจะได้กัดถอนขนหลัง กัดโครงกัดขาเลือดออกกัดเชนอะไรอะไรเงี้ย นะครับหรือเรามีก๋อยเชิงง่อนอยู่เราอยากได้ง่อนง่อนร้อยมาใส่อีกอยากได้กระดูกโครงสร้างอยากได้เบอร์แข้งเพิ่มอีกก็เอาง่อนร้อยมาใส่หรือเราอยากได้อ่าโหที่ไก่เรานี่ก๋อยเชิงง่อนอยู่เราอยากได้เชิงมาเติมก็เอาเชิงมาเติมนะครับผมเอาล็อกพนัดมาเติมล็อกเรายังลายลายหัวข้างหนึ่งเราอ่าล็อกพนัดมาใส่เลยซ้ายขวาแน่นๆซ้ายขวาแน่นๆเข้าปีกสองปีกสองปีกสองคอนะฮะนี่เลยครับผมที่คือการ พัฒนาไก่เพื่อที่จะให้ขายได้นะครับผมเราควรที่จะทำลูกร้อยออกมานะครับผมบางคนก็ไม่ได้ว่าจะชอบลูกร้อยทั้งหมดนะบางคนก็อาจจะมันจะลงตัวไหมมันจะนู่นนี่นั่นไหมแต่ผมคิดว่า นะผมก็เคยทำผ่านมาแล้วแหละมันก็ได้เรื่องอยู่นะนะครับผมก็คือเราอยากเติมก๋อยอะเราก็ต้องเอาลูกร้อยมาเติมก๋อยเชิงง่อนเราครบเครื่องอยู่แล้วไงในตัวนี้ นะครับประมาณนี้นะครับในการทำไก่เพื่อที่จะให้ขายได้นะครับควรที่จะเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรา เราควรที่จะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวที่เราด้วย ทำให้เขา ทำให้เห็นทำให้เขาเห็นด้วยว่าเราก็มีความรู้เรื่องไก่ ในระดับหนึ่งนะเราก็เอาไก่ไป ตบไปไปเอาไก่ไปชนกับเขาได้ได้เหมือนกันนะเราก็ไก่ที่เราเพาะออกมาแล้วก็เอาไป ตีในสนามให้เขาเห็นว่าเนี่ยลูกพ่อเราเนี่ยตีแบบนี้ลูกพ่อเราเนี่ยตีแบบนี้เราพัฒนาออกมาได้แบบนี้แบบนี้ คนเขาก็สนใจเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนมีเงินหรือว่าคนเงินน้อยคนเงินมากอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถสนใจที่จะอุดหนุนเราได้เหมือนกันนะครับผม นี่คือวิธีการนะครับผมโอเคนะครับลองไปทำดูนะครับ ผมว่ามีโอกาสแน่นอนนะครับแนวทางแบบนี้นะครับผมคนหนึ่งแหละที่สนใจนะครับลูกร้อยนะครับผมว่าทุกวันนี้หาคนทำยากมากแล้วนะครับผม นะครับลูกร้อยนั่นก็คือลูกร้อยจริงๆนะนะครับลูกร้อยจริงๆต้องทำให้มันเป็นลูกร้อยจริงๆมันต้องเด่นในเรื่องนั้นจริงๆนะครับผม นะเชิงก็คือเทพเลยนะครับเชิงเลยเข้าปีกซ้ายเข้าปีกขวาล็อกซ้ายขวานะครับผมง่อนก็คือง่อนเบอร์แข้งดีๆเนื้อแดงแป๊ดคอโกนเนื้อแดงสวยกระดูกดีนะครับผมก๋อยก็กัดชิบหายเลยถอนขนหลังถอนขนทุกถอนขนทั้งตัวเลยนะครับผมปากจุกจิกเบอร์แข้งดีตีแรงนะฮะหัวหัวล่างหน่อยก็ตามภาษาก๋อยนะครับผมเชิงก็เชิงเยอะเวอร์วังหน่อยก็ตามภาษาเชิง ง่อนก็โง่โง่ซื่อๆหน่อยก็ตามภาษาง่อนเราอยากเอามาเติมไงนะครับผมก็อาจจะไปอุดหนุนแม่ไก่จากพี่ๆได้นะครับผมจากเพื่อนๆที่ทำออกมานะครับโอเคนะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมีสาระดีๆแล้วผมก็จะแบ่งปันนะครับเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ลงในใน YouTube นี่แหละครับนะครับสวัสดีครับ